สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ตะกา FC ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ ครับสวัสดีไปยังแฟนเพจ บ่าวรถไถล้านครับผม เอาคลิปนี้พาเบิ่งเจ้า Kubota L5228 ครับ นี่ขั้นแรกของอุบล นี่ละขั้นแรกของอุบลครับ ส่งมอบวันที่10รถได้ละ150กว่าชั่วโมงนะครับ มาพร้อมผานหาใบ24 นิ้วครับ ช่วงผานนี่12 นิ้วครึ่ง เหมาะเหมาะเหมาะนะครับ ดินแข็งแข็งครับ เอ้ย ห่วยยังเหยียบบ่แตกเลยขี้ดิน L5228 นะครับ4สูบเรียงเสียงหวาน 4,434 ซีซีนะครับ 4 วาล์วต่อสูบ นะครับ เครื่องยนต์ 16 วาล์วครับ เรื่องความแรงนี่บ่ต้องเว้าถึง ปั๊มเชื้อเพลิง แบบใหม่ แห้งมาท่านนะครับ เพิ่นเฮ็ด ที่ส่งมอบเบิ่งหมู่บ้านเมื่อก่อนครับ แต่ว่ารถมาฮอดดนล่ะ เฮ็ดงานคู่มือตั้งแต่มือออก รถ ห้องก็ได้เศร้ามือเนาะได้150 ชั่วโมง ออด อู้ บุย โอ้เข่าดีเถอะเว้ย นี่แหละครับ พลังผานหา บวกกับผานที่มีน้ำหนักหลาย หน้าบึงหน้าบึงนะครับ มีแต่หญ้าได้นี่ สภาพดินนี่โอ้ยบ่ต้องเว้าถึงครับ ผ่านไป22นี่บ่ได้ใกล้ดอก พวกเขา เพราะว่าเพิ่นเคยใส่36มาก่อนนะครับ ไถยากว่าท่าน หน้าให้หนึ่ง <laughs> มีอยู่8อย่าง บางอันก็ไถง่ายบางอันก็ไถยากแล้วว่ะ เอ้ย ออกงานทุกมือครับ โอ้ไงไง ไงแฮงครับ 5228 ไถรอบ 1,400 1,500 เท่านั้นนะครับ นี่เกียร์ไฮสอง บ่มีโหลดครับเพิ่นว่า เอาจากที่ผมได้ลอง ผมก็ว่ามันแฮงจริงครับ เอ้ย ผานกับรถเหมาะสมกัน นิ่มๆ เฮ้ย นี่ตอนนี้รอบโหลดลงมาเหลือ 1,400 1,300 1,400 คันนี้กลับล้อแล้วนะ ล้อกับผานนี่ซ้ำกันตอนนี้ ปกติผานโค้งพวกนี้มันจะเลื่อยล้ออยู่หน่อยหนึ่ง ถ้าล้อเดิมล้อบ่กลับนะครับ โอ้ แต่ว่าคือแน่นอนของเราเด้อ ซื้อก่อนหมู่เลยเด้ เราว่า เขาว่าเป็นคันแรกครับ ทางเจริญไส้การันตีมาว่าเป็นคันแรกของอุบลนะครับ แล้วก็มีทั้งเครื่องก็มีแล้ว เขมราฐก็มีแล้วครับ ตอนนี้ย้ายแล้วล่ะ โอ้ย นิ่มๆ ครับ 5228 จ่าฝูงว่าซั่น ฉายาเพิ่น เกิบนี่เป็นเกิบโอตานิครับ โอตานิทั้งสี่กิ่ง โอ้ ไถงามดีนะครับ ก้อนขี้ไถนวลหุบหุบ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ